กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม น้อย สาวสวยน่ารักวัยยี่สิบกว่าปี เธอหลงรักผู้ชายคนหนึ่ง มันมีชื่อว่าไอ้ป๋อม ไอ้ป๋อมเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดี หุ่นดี สูงชะลูดตูดปอดยอดขุนพล ถูกตาต้องใจน้อยเหลือเกิน แต่เสียอย่างเดียวครับท่านผู้ฟัง ไอ้ป๋อมมันเป็นคนปากไม่ดี พูดจาแรงแบบขวานผ่าซาก ลองใครไปพูดจาผิดใจไอ้ป๋อม พอจะด่าจนไฟแลบเลยทีเดียว และด้วยความที่น้อยนั้นชอบไอ้ป๋อมมาก เธอจึงได้ตามจีบไอ้ป๋อมอยู่นานหลายปี โดยไม่ได้สนใจสายตาผู้คนเลยว่าจะมองเธอแบบไหน และถึงแม้ว่าน้อยจะตามจีบไอ้ป๋อมนานสักเพียงใดก็ตาม ไอ้ป๋อมก็ไม่ได้ใจอ่อนลงเลย แถมทุกครั้งที่น้อยเข้าไปหามัน ก็ถูกมันกลับด่าออกมาเสมอไปทุกครั้ง แต่น้อยเธอก็ไม่ได้ละความพยายาม เมื่อเธอไม่สามารถชนะใจไอ้ป๋อมได้ตามวิธีปกติ เธอจึงได้อาศัยวิธีทางไสยศาสตร์ ตามที่นิ่มเพื่อนรักของเธอได้แนะนำ นี่นิ่มเพื่อนรัก ฉันน่ะกลุ้มใจเหลือเกินน่ะ ทำยังไงพี่ป๋อมมันถึงจะสนใจใยดีฉันบ้างอ่ะ เอาอย่างนี้สิน้อย หมู่บ้านใกล้ๆเนี่ย มีหลวงพ่อจอมขมังเวทอยู่คนหนึ่ง ท่านเก่งเรื่องเมตตามหานิยม ลงนะหน้าทองมาก ท่านมีชื่อว่าอาจารย์แหวง ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์แหวงอ่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะน้อย มีทั้งคนไทย แล้วก็ชาวต่างประเทศด้วย เธอสนใจจะไปลงนะหน้าทองหรือเปล่าล่ะ เดี๋ยวฉันจะพาไป เออ นี่น้อย มีดารานักร้องอ่ะ มาให้อาจารย์แหวงลงหน้าหน้าทองด้วยนะ เอ๊ะ นิ่ม ถ้าอาจารย์แหวงของแกเก่งขนาดนั้นน่ะ ทำไมฉันไม่รู้จักแกเลยอ่ะ ก็เธอไม่สนใจยังไงล่ะจ๊ะน้อย เลยไม่รู้เรื่อง อืม แล้วเนี่ย ถ้าฉันจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์แหวงอ่ะ จะต้องทำยังไงบ้างอ่ะ นิ่ม ไม่ต้องเป็นห่วงจะน้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปด้วยกัน เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์แหวงเอง โอเค งั้นฉันขอบใจเธอมากแล้วกันนะนิ่ม ที่ช่วยเหลือฉันน่ะ ไม่เป็นไรหรอกจะน้อย เราเพื่อนกัน จนมาถึงเช้าวันต่อมา นิ่มกับน้อยก็ได้เดินทางมายังวัดของอาจารย์แหวง เมื่อมาถึงวัดทั้งสองคนก็เดินเข้าไปกราบอาจารย์แหวง โดยที่นิ่มได้พูดขึ้นมาว่า นมัสการเจ้าค่ะอาจารย์แหวง อ้าว นิ่มว่าไง ไปไงมาไงอ่ะศิษย์รัก พออาจารย์แหวงพูดจบ นิ่มก็สังเกตท่าทางของอาจารย์แหวง อาจารย์แหวงแกเป็นคนที่มีร่างกายกำยำสักยันต์ทั้งตัวตลอดจนใบหน้าด้วย หน้าตาดุเสียงแข็ง ดวงตาสีแดงราวกับเลือดนก จ้องมาแต่ละครั้งถึงกับขนลุกขนชันเลยทีเดียว ซึ่งขณะเดียวกันนิ่มก็ได้พูดตอบกับอาจารย์แหวงไปว่า ค่ะอาจารย์ นิ่มอ่ะพาน้อยเพื่อนของนิ่มมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์แหวงอาจารย์ พอพูดจบ นิ่มก็บอกให้น้อยกราบตัวและฝากตัวเป็นศิษย์อาจารย์แหวง นมัสการเจ้าค่ะอาจารย์แหวง หนูชื่อน้อยเจ้าค่ะ หนูอยากจะฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์แหวงได้หรือเปล่าล่ะเจ้าค่ะ อืมอีนี่สำคัญนัก ชื่อน้อยเหรอ ชื่อเชยเหลือเกินอ่ะ แล้วว่าแต่น้อยอ่ะ มีอะไรจะให้อาจารย์ช่วยเหรอจ๊ะ อาจารย์แหวงแกพูดแกก็ไม่พูดเปล่า แกทำท่ายักคิ้วหลิ่วตาให้กับน้อยอีกด้วย อ๋อ หนูอ่ะชอบผู้ชายอยู่คนนึงเจ้าค่ะอาจารย์ แต่ว่าพี่เขาไม่สนใจหนูเลยอ่ะ อาจารย์พอจะมีของดีให้หนูพกติดตัวไปจีบพี่เขาบ้างหรือเปล่าล่ะเจ้าคะ อืมอย่างนั้นเหรอ งั้นเอ็งมานี่ ขยับเข้ามาใกล้ๆอาจารย์ อาจารย์จะเอาของดีให้ อ่ะนี่ น้ำมันพรายเอาไปใช้นะ ฮะ น้ำมันพราย ใช้ยังไงล่ะคะอาจารย์ ก็ถ้าเอ็งชอบใคร เอ็งก็ป้ายใส่แขนผู้ชายคนนั้นยังไงล่ะ เดี๋ยวมันก็รัก เดี๋ยวมันก็หลงน้อยเองแหละ นี่น้ำมันพรายนะไม่เคยดูในหนังเลยหรือไงเนี่ย อุ๊ย ใช่จริงๆด้วยน้ำมันพรายที่อยู่ในหนังอ่ะ น้อยกราบขอบพระคุณอาจารย์มากนะเจ้าค่ะ แล้วนี่น้อยต้องทำพิธีฝากตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์หรือเปล่าอ่ะ ไม่ต้องหรอกจะน้อย แค่น้อยมาไหว้อาจารย์ ก็ถือว่าเป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันแล้วนะจ๊ะ อ๋อเหรอคะอาจารย์งั้นน้อยกราบขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะเจ้าค่ะ หลังจากนั้นนิ่มกับน้อยก็นั่งพูดจากับอาจารย์แหวงอยู่ครู่หนึ่งจึงได้เดินทางกลับบ้าน และในระหว่างทางที่เดินทางกลับบ้านนั้นน้อยก็สงสัยอะไรบางอย่างจึงได้เอ่ยปากถามกับนิ่มเพื่อนรักของเธอว่า นี่นิ่ม อาจารย์แหวงของแก เก่งจริงหรือเปล่าอ่ะ ก็เก่งจริงสิจ้าน้อย ลูกศิษย์ลูกหาของแก เยอะแยะมากมายถ้าแกไม่แน่จริงอ่ะจะมีดารานักร้องแล้วก็คนเยอะแยะมากมายขนาดนี้เหรอจ๊ะ นี่ ว่าแต่ว่า อาจารย์แหวงของแก ท่าทางแปลกๆฉันดูว่าแกจะเล่นหูเล่นตายังไงก็ไม่รู้อะ นิ่ม เนี่ย ฉันสังเกตเห็นว่าแกอะยักคิ้วหลิ่วตาให้ฉันตลอดเวลาเลยอะ ฉันคิดมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ โธ่เอ้ยน้อยเธอก็อย่าคิดมากสิ อาจารย์แหวงอะแกก็ส่งสายตาแบบเนี้ยให้กับทุกคนนั่นแหละฉันเองแกก็ส่งสายตาแบบนี้เหมือนกันนะ เหรอ อืมแต่ฉันว่าดูแปลกๆอ่ะ เธอคิดมากไปแล้วนะน้อย อืมถ้างั้น ฉันจะลองไม่สนใจดูก็แล้วกัน เนี่ยอาจารย์แหวงให้น้ำมันพรายฉันมา ฉันว่าจะไปป้ายใส่แขนพี่ป๋อมมันเลยอ่ะ เธอคิดว่ายังไงอ่ะนิ่ม ก็ ถ้าอาจารย์ให้ทำยังไงเธอก็ทำตามนั้นแหละจ้าน้อย เออเออเออ ฉันว่าฉันคงคิดมากไปเองนะจะนิ่ม ฉันจะลองทำตามที่อาจารย์เขาบอกลองดูดีกว่า พอทั้งคู่พูดจบ น้อยก็เกิดความสบายใจมากขึ้นเธอหมายใจว่าพรุ่งนี้จะเอาน้ำมันพรายไปป้ายใส่แขนไอ้ป๋อมชายที่เธอหลงรักมานานแสนนาน พอเช้าวันรุ่งขึ้นเวลาประมาณสักเจ็ดโมงเช้าน้อยก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปหาป๋อมที่ตลาดซึ่งไอ้ป๋อมมีอาชีพเป็นพ่อค้าขายปลาอยู่ที่ตลาด น้อยเธอได้วางแผนไว้ว่าจะไปซื้อปลา และอาศัยจังหวะที่ป๋อมยื่นปลาให้เธอก็จะป้ายน้ำมันพรายไปที่มือของป๋อมทันที และเมื่อน้อยมาถึงแผงปลาของไอ้ป๋อมเธอก็ได้พูดกับป๋อมว่า สวัสดีจ้ะพี่ป๋อม ขายดีหรือเปล่าจ้ะพี่ ก็พอได้อะ จะซื้ออะไรก็รีบซื้อซื้อเสร็จแล้วก็รีบไป อย่ามายืนขวางเกะกะหน้าร้านกู โธ่พี่ป๋อมดูพูดเขาสิ นี่ฉันมาอุดหนุนพี่นะจ๊ะจะซื้ออะไรก็รีบซื้ออย่ามาพูดมากนะอีน้อย งั้นฉันเอาปลาช่อนโลหนึ่งจ้ะพี่ พอน้อยพูดจบไอ้ป๋อม ก็ตักปลาช่อนขึ้นชั่งแล้วใส่ถุงยื่นให้น้อยทันที น้อยอาศัยจังหวะที่ไอ้ป๋อมเผลอป้ายน้ำมันพรายไปที่หลังมือของไอ้ป๋อม ป๋อมรู้สึกว่ามีอะไรเปียกๆมาถูกที่หลังมือของมัน มันจึงได้หันไปดู อ้าวน้อย อีบ้านี่มึงเอาอะไรมาทามือกูวะเปื้อนไปหมดแล้วมึงเห็นไหม ไปเลยนะไปไกลๆกูเลย ปลาชงปลาช่อนกูก็ไม่ขายละอีบ้านี่ พอป๋อมพูดจบน้อยก็วิ่งออกจากแผงปลาทันที แต่ในใจของเธอก็ดีใจมากเพราะเธอคิดว่าน้ำมันพรายที่ป้ายใส่ป๋อมสำเร็จแล้วและเธอก็หมายใจว่าอีกไม่นานไอ้ป๋อมจะต้องคลานมาขอความรักกับเธอแน่นอน ถึงเวลานั้นน้อยจะเล่นตัวให้ถึงที่สุดเลยทีเดียว เธอขับมอเตอร์ไซค์คู่ใจกลับบ้านด้วยความสุขเต็มหัวใจ เธอขับไปแล้วก็ยิ้มไปด้วยอย่างไม่สนใจสายตาของคนรอบข้างเลยทีเดียว น้อยกลับมารอที่บ้านของเธอ ด้วยความหวังเต็มหัวใจ ตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำก็ไม่ปรากฏว่าป๋อมจะมา แต่น้อยก็ยังคงรอป๋อมอยู่อย่างนั้น รอวันที่หนึ่งไอ้ป๋อมก็ไม่มา วันที่สองไอ้ป๋อมก็ไม่มีทีท่าว่าจะมา จนถึงวันที่สามไอ้ป๋อมก็ไม่มาจริงๆน้อยร้อนใจและสงสัยว่าทำไมน้ำมันพรายของอาจารย์แหวงจึงใช้ไม่ได้ผล เธอจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปหาอาจารย์แหวงที่วัด และเมื่อน้อยมาถึงวัด ขณะนั้นคนไม่ค่อยมีมากมายสักเท่าไหร่ น้อยจึงตรงเข้าไปหาอาจารย์แหวง แล้วก็พูดขึ้นว่า กราบนมัสการพระอาจารย์แหวงเจ้าค่ะ อืมเจริญพรโยมน้อย น้อยมีธุระอะไรกับอาจารย์หรือเปล่าอ่ะ ถึงได้มาหาอาจารย์ได้ ก็หนูกะจะมาหาอาจารย์นั่นแหละเจ้าค่ะ แล้วน้อยมีธุระอะไรกับอาจารย์ล่ะ บอกอาจารย์มาได้เลยนะสำหรับน้อยอ่ะอาจารย์ทำให้ทุกอย่างเลยจ้า ก็น้ำมันพรายของอาจารย์นะสิเจ้าค่ะทำไมเหรอ น้ำมันพรายของอาจารย์ทำไม น้ำมันพรายของอาจารย์น่ะ มันใช้ไม่ได้ผลเลยเจ้าค่ะ เนี่ย แถมหนูยังโดนพี่ป๋อมมันด่าเอาอีกด้วย วิ่งหนีแทบไม่ทันเลยเจ้าค่ะ อืม อาจารย์ว่ามันแปลกๆนะ แล้วน้อยเอาไปป้ายตรงไหนล่ะ ก็ป้ายที่หลังมือของพี่ป๋อมอ่ะตามที่อาจารย์แนะนำเลยเจ้าค่ะ อืม เอ๊ะ มันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนเนี่ย งั้นอาจารย์ขอนั่งสมาธิดูก่อนนะ ว่าทำไมน้ำมันพรายของอาจารย์จึงใช้ไม่ได้ผล พอพูดจบอาจารย์แหวงแกก็นั่งสมาธิหลับตาลงทำท่าทางเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง แล้วสักครู่ต่อมาอาจารย์แหวงแกจึงได้ค่อยๆลืมตาขึ้นมา และแกได้พูดกับน้อยว่า นี่ น้อย ไอ้ผู้ชายคนที่หนูชอบ มันชื่ออะไรนะ ชื่อป๋อมเจ้าค่ะอาจารย์ ชื่ออะไรนะ ชื่อป๋อมเจ้าค่ะ อืม ชื่อป๋อมเหรอ เมื่ออาจารย์แหวงแกได้ยินชื่อ แกก็รู้สึกตกใจนิดๆ หรือว่าจะเป็นไอ้ป๋อม ลูกพี่ลูกน้องของแกที่ขายปลาอยู่ในตลาด อาจารย์แหวงจึงได้ถามน้อยต่อไปอีกว่า นี่น้อย แล้วไอ้ป๋อมอ่ะมันทำงานอะไร แล้วมันอยู่ที่ไหนเหรอ อ๋อ พี่ป๋อมอ่ะเขาเป็นพ่อค้าขายปลาที่ตลาดเจ้าค่ะอาจารย์ อยู่ที่ตลาดบ้านโคกน้อยนี่เองเจ้าค่ะ อาจารย์แหวงเมื่อได้ฟังคำตอบจากน้อย แกก็มั่นใจแล้วว่าคงจะเป็นไอ้ป๋อม ญาติของแกแน่นอน แกจึงได้พูดกลบเกลื่อนกับน้อยไปว่า อืมไอ้ป๋อมคนนี้ดวงมันแข็งมาก น้ำมันพรายของอาจารย์น่ะทำอะไรมันไม่ได้ ถ้าหากว่าน้อยอยากจะให้ได้ผลน่ะ น้อยต้องมาลงณหน้าทอง อืมอาจารย์รับประกันว่าวิธีเนี้ยจะทำให้ไอ้ป๋อมสนใจในตัวน้อยขึ้นมาอย่างแน่นอน <laughs> แล้วณหน้าทองเนี่ย น้อยต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าเจ้าคะอาจารย์ ไม่มีหรอกจะน้อย อาจารย์ทำให้น้อยด้วยใจจริงจ้า ฟรีทุกอย่างเลยจะน้อย น้อยขยับเข้ามาใกล้ๆอาจารย์นะจ๊ะ อาจารย์จะลงณหน้าทองให้เอาละพนมมือขึ้น หลับตาไว้นะ ไม่ว่าจะยังไงก็ห้ามลืมตาขึ้นมา จนกว่าอาจารย์จะบอกให้ลืมตานะน้อยนะ ค่ะอาจารย์น้อยจะทำตามที่อาจารย์บอกเจ้าค่ะ พอพูดจบ น้อยก็พนมมือขึ้นพร้อมกับหลับตาลง อาจารย์แหวงสังเกตจนมั่นใจแล้วว่าน้อยได้หลับตาจนสนิทแล้วแกจึงได้แลบลิ้นออกมาแล้วบรรจงเลียไปที่หน้าผากของน้อย และด้วยความที่น้อยเป็นหญิงสาวหน้าตาดี อาจารย์แหวงแกเลยเลียหน้าผากของน้อยนานหน่อยส่วนน้อยเองก็รู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรเปียกๆมาวนเวียนอยู่ที่ใบหน้าของเธอแต่น้อยก็ไม่กล้าลืมตาขึ้นมาดูเพราะกลัวว่าจะทำให้เสียพิธีนั่นเอง และหลังจากที่อาจารย์แหวงแกเลียหน้าผากของน้อยเสร็จแล้วแกก็เอาทองคำเปลวออกมาแผ่นหนึ่งแล้วก็บรรจงแปะไปที่หน้าผากของน้อยทันที อาจารย์แหวงแกเป่าเพียงเพียงสามครั้ง แล้วก็บอกให้น้อยลืมตาขึ้นมา เอออาจารย์เจ้าคะ หน้าผากของหนูเนี่ยสามารถล้างได้ตามปกติหรือเปล่าเจ้าคะอาจารย์ อืมก็ต้องได้สิ ล้างได้ตามปกติเลย พรุ่งนี้ น้อยลองไปซื้อปลาที่แผงปลาของไอ้ป๋อมดูนะ อาจารย์รับรองเลยว่า ไอ้ป๋อมอ่ะจะพูดจากับน้อยดีขึ้น จนน้อยสังเกตได้ และถ้าหากว่าไอ้ป๋อมอ่ะมันพูดดีกับน้อยแล้ว น้อยก็อย่าเพิ่งไปพูดจาอะไรกับมันเยอะแยะนะ มันจะเสียพิธี กลับมาหาอาจารย์ก่อนให้อาจารย์เสริมให้อีกทีคราวนี้แล้วก็ไอ้ป๋อมจะหลงรักน้อยแบบโง่หัวไปขึ้นเลยทีเดียว อาจารย์รับประกันเลย น้อยเดินทางกลับบ้านด้วยความหวังเต็มหัวใจ เธอหมายใจว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่เธอมีความหวังที่สุด และหลังจากที่น้อยเดินทางกลับบ้านอาจารย์แหวงก็ได้โทรศัพท์ไปหาป๋อมทันที อืมฮัลโหล นี่ หลวงพ่อแหวงเองนะ ครับหลวงพ่อ หลวงพ่อมีอะไรเหรอครับ เออป๋อม มีผู้หญิงคนนึงอ่ะมันชื่อว่าน้อย มาหาหลวงพ่อที่วัด มันบอกว่ามันหลงรักป๋อมอ่ะ มันอยากให้หลวงพ่ออ่ะทำพิธีให้มัน อ๋อผมรู้จักครับอีน้อย อีเนี่ยชอบวุ่นวายผมจริงๆวันๆไม่ยอมทำอะไรเลยงานการก็ไม่ยอมทำยังมีหน้าจะมาจีบผมอีกครับ อืม หลวงพ่อรู้แล้ว หลวงพ่อจะหาเรื่องแก้เผ็ดให้ป๋อมเองนะ ครับ แล้วหลวงพ่อจะทำยังไงครับ เอางี้ พรุ่งนี้ ถ้ามันไปหาป๋อม ป๋อมก็แกล้งยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาดีๆกับมันหน่อยแค่นี้เอง ป๋อมทำได้ไหม ได้ครับหลวงพ่อแล้วจะได้แก้เผ็ดมันยังไงล่ะครับ ผมนึกเลี่ยงโมโหไม่หาย มันเอาน้ำมันหาอะไรก็ไม่รู้ครับมาทาที่หลังมือผม เอาหน้า เอาตามที่หลวงพ่อบอกก็แล้วกัน แค่นี้นะ ครับหลวงพ่อกราบนมัสการหลวงพ่อครับ พอเช้าวันต่อมาน้อยก็แต่งตัวสวยเนี้ยบตั้งแต่เช้า ควบมอเตอร์ไซค์คู่ใจไปหาไอ้ป๋อมที่ตลาด เมื่อป๋อมเห็นว่าน้อยมาป๋อมก็ยิ้มให้น้อยทันทีน้อยเธอดีใจมากเดินเข้าไปหาป๋อมด้วยความมั่นใจสุดๆสวัสดีจ้ะพี่ป๋อม ขายดีหรือเปล่าจ๊ะพี่ ก็ขายไม่ค่อยดีอะ รอให้น้องน้อยมาอุดหนุนพี่นี่แหละจ้ะ อ๋ออย่างนั้นเองเหรอจ๊ะพี่ แล้ววันเนี้ย น้อยมาซื้ออะไรเหรอจ๊ะหรือว่าตั้งใจจะมาหาพี่ น้อยก็กะว่าจะมาหาพี่ป๋อมอย่างเดียวละจ้า เหรอจ๊ะน้อย แหมพี่ดีใจจังเลยจ้า ไอ้ป๋อมกับน้อยคุยกันอยู่พักใหญ่จนตลาดเริ่มวาย แถมตอนที่แยกย้ายจากกันนั้นไอ้ป๋อม ก็ยังตักปลาช่อนกลับมาให้น้อยกินอีกด้วย น้อยขับรถกลับบ้านด้วยความสุขยิ้มไม่หุบตลอดการขับรถเลยทีเดียว น้อยนึกในใจได้ว่าอาจารย์แหวงให้เธอกลับไปหาแกหลังจากที่เสร็จพิธีแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้นน้อยก็เดินทางไปหาอาจารย์แหวงที่วัดทันที เมื่อเดินทางมาถึงที่วัดเธอก็ตรงเข้าไปหาอาจารย์แหวง นมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ อาจารย์เจ้าค่ะณหน้าทองของอาจารย์น่ะได้ผลดีเกินคาดเลยเจ้าค่ะ อืมไหนล่ะเป็นยังไง เล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยสิน้อย ก็เมื่อเช้าอ่ะน้อยไปหาพี่ป๋อมที่ตลาดมาเจ้าค่ะ พี่ป๋อมอ่ะดีกับน้อยจนผิดหูผิดตา ทั้งพูดเพราะแถมตอนจะกลับอ่ะพี่ป๋อมยังตักปลาช่อนให้น้อยด้วยนะเจ้าค่ะอาจารย์ อ๋อ อย่างนั้นเองหรอกเหรอ ดีแล้ว คืนนี้เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวง เราจะต้องทำสุดยอดพิธี ที่จะทำให้ไอ้ป๋อมอะหลงรักน้อยไปจนตลอดชีวิต วิชาอะไรเหรอเจ้าคะอาจารย์ มันเป็นวิชาลงนะมหาเสน่ห์ขั้นสุดยอดนั่นแหละ เหรอเจ้าคะอาจารย์ แล้วว่าแต่ทำแล้วเนี่ยพี่ป๋อมจะรักหนูตลอดไปเลยใช่ไหมเจ้าคะ ใช่แล้ว ถ้าผ่านค่ำคืนนี้ไปอ่ะ ไอ้ป๋อมอ่ะ จะรักน้อยไปจนตลอดชีวิต อยู่กันจนเฒ่าจนแก่เลยนะ แล้ววิชาเนี้ยมันจะต้องเตรียมอะไรมาบ้างเจ้าคะอาจารย์ มันก็เหมือนลงณหน้าทองนั่นแหละ ต่างกันก็ตรงแค่มันต้องลงแผ่นทองทั่วทั้งตัว ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกว่าแต่ว่าน้อยอ่ะ อยากจะทำหรือเปล่าล่ะ ถ้าน้อยไม่อยากทำอาจารย์ก็ไม่บังคับน้อยนะ โถอาจารย์ มาถึงตอนนี้แล้วว่าให้น้อยทำอะไร น้อยก็ทำทั้งนั้นแหละเจ้าค่ะ ขอแค่พี่ป๋อมอะมาเป็นผัวน้อย น้อยก็ยอมหมดทุกอย่างเจ้าค่ะอาจารย์ ดีมากงั้นคืนนี้เที่ยงคืนเราจะทำพิธีกัน น้อยเตรียมเหล้าขาวสี่สิบดีกรีมาสองขวด แล้วก็ไก่ต้มอีกหนึ่งตัว เพื่อประกอบพิธีกรรมนะ เจ้าค่ะอาจารย์ น้อยจะเตรียมมาให้ครบเลยเจ้าค่ะ อาจารย์จะให้น้อยมาสักกี่ทุ่มดีเจ้าคะ ก็มาสักสี่ห้าทุ่มก็ได้ เตรียมของมาให้ครบนะ ที่สำคัญน่ะ น้อยต้องห้ามบอกใคร ไม่อย่างนั้นนะพิธีจะเสื่อม น้อยเข้าใจหรือเปล่าล่ะ ได้เจ้าค่ะอาจารย์น้อยเข้าใจเจ้าค่ะ พอทั้งคู่พูดคุยกันจนรู้เรื่องแล้วน้อยก็เดินทางกลับบ้านเพื่อเตรียมเหล้าเตรียมไก่มาประกอบพิธีในค่ำคืนนี้ น้อยเดินทางมาหาอาจารย์แหวง อาจารย์แหวงแกกำลังจัดโต๊ะเตรียมเครื่องเซ่นไหว้จนช่วงเวลาแค่อึดใจเดียวอาจารย์แหวงก็จัดโต๊ะจนเสร็จสรรพ และก็ถึงเวลาที่อาจารย์แหวงจะจัดพิธีชุดใหญ่ให้กับน้อยอาจารย์แหวงแกบอกให้น้อยแก้เสื้อผ้าออกให้หมด ส่วนน้อยเองก็ทำเป็นเขินอายอยู่ครู่ใหญ่ จนอาจารย์แหวงแกต้องขู่ว่า หากไม่รีบถอดเสื้อผ้าออก ฤกษ์งามยามดีมันก็จะผ่านพ้นไปจนไม่สามารถประกอบพิธีกรรมได้เมื่อน้อยได้ฟังอย่างนั้น เธอก็จำใจถอดเสื้อผ้าของเธอออกหมดในที่สุด อาจารย์แหวงเธอทำกับน้อยเหมือนอย่างที่แกลงหน้าหน้าทองให้น้อยนั่นแหละครับ พูดมากกว่านี้ก็เกรงว่าจะไม่เหมาะ เพราะดูแล้วมันจะลามกจนเกินงาม หลังจากนั้นอาจารย์แหวงแกก็บรรจงเอาแผ่นทองมาแปะให้น้อยจนทั่วตลอดทั้งตัว พอทำพิธีปิดแผ่นทองจนเสร็จ อาจารย์แหวงก็ให้น้อยสวมใส่เสื้อผ้าได้ตามปกติ อาจารย์แหวงให้น้อยมาจุดธูปเทียนเพื่อบวงสรวงเจ้าที่ จากนั้นก็ให้น้อยมากินเครื่องเซ่นจนหมดก็เป็นอันเสร็จพิธีกรรม หลังจากที่น้อยจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วเธอก็มานั่งคุยกับอาจารย์แหวงสองต่อสอง อาจารย์แหวงก็เห็นว่าบรรยากาศกำลังดี แกจึงได้เปิดเบียร์มากินหนึ่งขวด พร้อมกับรินใส่แก้วให้น้อยด้วยอีกแก้วหนึ่ง จากเบียร์หนึ่งแก้วก็กลายเป็นเบียร์หลายแก้ว จากหนึ่งขวดก็กลายเป็นหลายๆขวด จนธูปหมดก้านอาจารย์แหวงจึงให้น้อยไปลาเหล้าขาวมากินก็เป็นอันเสร็จพิธี น้อยก็ทำตามอย่างว่าง่ายไม่ได้ขัดขืนอะไรและของที่น้อยกินเป็นอันดับแรกนั้นก็คือเหล้าขาวสี่สิบดีกรีซึ่งมีจำนวนอยู่ถึงสองขวดด้วยกัน น้อยเธอกระดกเหล้าขาวรวดเดียวจนหมดขวด และเมื่อเหล้าขาวเข้าไปผสมกับเบียร์ที่อยู่ในท้อง ความเมาก็มากขึ้นเป็นทวีคูณ เหล้าขาวหมดไปเพียงแค่ขวดเดียวน้อยก็ถึงกับออกอาการทรงตัวไม่อยู่อาจารย์แหวงจึงได้เข้ามาประคองเธอเอาไว้ แล้วแกก็ได้บอกให้น้อยกินเหล้าขาวต่อไปให้หมดขวด ซึ่งก็ยังเหลืออีกหนึ่งขวดเต็มๆ แกบรรจงเปิดฝาขวดพร้อมป้อนเข้าปากน้อย น้อยก็ค่อยๆกลืนลงท้องอย่างว่าง่าย จำนวนเหล้าที่เพิ่มมากขึ้นบวกกับอาการมึนเมาที่มีแต่เดิมส่งผลให้น้อยเมาน็อกทันที และในขณะที่น้อยเมาอย่างไม่ได้สติอยู่นั้นอาจารย์แหวงก็ค่อยๆประคองร่างกายของน้อยเข้าไปในห้องนอนของแก แกบรรจงถอดเสื้อผ้าของน้อยออกทีละชิ้นจนเหลือเพียงร่างกายเปลือยเปล่าและล่อนจ้อน และในที่สุดอาจารย์แหวงก็ได้ข่มขืนน้อยในขณะที่เธอมึนเมาไม่ได้สตินั่นเองครับ จนเวลาล่วงเลยมาจนถึงตอนเช้าน้อยก็ตื่นขึ้นมาพบว่าตนเองนั้นนอนอยู่โดยปราศจากเสื้อผ้าโดยมีอาจารย์แหวงนอนอยู่ข้างๆด้วยสภาพเปลือยเปล่าด้วยเช่นกัน เมื่อน้อยเห็นอย่างนั้นเธอก็เดาเหตุการณ์ไม่ยากว่ามันเกิดอะไรขึ้น และน้อยเองก็ทำใจไม่ได้ เธอรีบใส่เสื้อผ้าแล้วก็วิ่งออกมาข้างนอกคว้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจบิดหนีออกจากวัดของอาจารย์แหวงทันทีและต่อมาน้อยก็ได้ตัดสินใจแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากนั้นตำรวจก็นำกำลังไปตรวจค้นและจับกุมอาจารย์แหวงที่วัด หลังจากที่ตรวจค้นก็พบว่าอาจารย์แหวงแกได้ถ่ายคลิปวิดีโอที่ถูกแกข่มขืนเป็นจำนวนหลายรายด้วยกัน อาจารย์แหวงแกจำนนต่อหลักฐานจึงถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย แกถูกจับกุมคุมขังอยู่หลายปี ก่อนจะพ้นโทษออกมา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีใครพบเห็นอาจารย์แหวงอีกเลย แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับคิดว่าตอนนี้อาจารย์แหวงแกไปอยู่ที่ไหน และแกยังคงปฏิบัติพิธีกรรมลามกอย่างนี้อยู่หรือเปล่า ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ